สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Diary ค่ะ วันนี้เราจะมานั่งคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่า นี่แหละฉันเลย เรื่องของนิสัยขี้หงุดหงิด หรือความรู้สึกหงุดหงิดง่าย โมโหไว ใจร้อน ความจริงแล้ว ความหงุดหงิดไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะคะ มันเป็นอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่อยู่ที่ว่าเราจะรับมือกับมันยังไง จะปล่อยให้มันควบคุมเรา หรือเราจะเป็นคนควบคุมมันแทน วันนี้เราจะค่อยๆคคุยกันไปแบบสบายๆว่า อะไรทำให้เราขี้หงุดหงิด และจะลดมันได้ยังไงแบบที่ไม่ต้องกดอารมณ์ตัวเอง
ช่วงที่หนึ่งเข้าใจตัวเองก่อนว่าทำไมเราถึงขี้หงุดหงิด ก่อนจะเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรได้ เราต้องเข้าใจเหตุผลของมันก่อนค่ะ เพราะความหงุดหงิดมักจะไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ บางคนหงุดหงิดง่ายเพราะพักผ่อนไม่พอ บางคนมีความเครียดสะสม หรือบางคนอาจเคยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต้องระวังตัวตลอดเวลา จนสมองเรียนรู้ว่าต้องตอบสนองไว ลองสังเกตตัวเองค่ะ ว่าความหงุดหงิดของเรามักจะมาในช่วงเวลาแบบไหน ตอนหิว ตอนง่วง ตอนรู้สึกไม่ได้รับความเข้าใจ แค่เริ่มรู้ตัว ก็ถือว่าเราก้าวข้ามไปครึ่งทางแล้ว ปลอบใจ อย่าดูถูกตัวเองนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าควบคุมอารมณ์ได้ยาก เพราะมันไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนไม่ดี มันแค่แปลว่าคุณยังมีบางอย่างที่ใจอยากเยียวยาค่ะ
ช่วงที่ สอง การฝึกหยุดก่อนที่จะระเบิดอารมณ์ออกมา เวลาหงุดหงิดสิ่งที่ยากที่สุดคือการหยุดค่ะ เพราะสมองเราจะส่งสัญญาณให้ตอบโต้ทันที แต่ถ้าคุณฝึกหยุดแม้แค่ไม่กี่วินาทีได้ คุณจะค่อยๆ กลายเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นมาก ลองใช้เทคนิคง่ายๆ หายใจเข้าลึกๆ สาม ครั้งก่อนตอบกลับใคร ลองนับในใจ หนึ่ง ถึง สิบ ก่อนจะพูดอะไรที่อาจทำร้ายคนอื่น หรือถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด เดินออกมาชั่วคราว เพื่อให้สมองเย็นลงก่อน มันไม่ใช่การหนีปัญหานะคะ แต่คือการให้เวลาใจได้พักก่อนตัดสินใจคำอะไรที่อาจเสียใจทีหลัง
ช่วงที่ สาม ฝึกสังเกตร่างกายตัวเอง เวลาหงุดหงิด ร่างกายมักจะส่งสัญญาณมาก่อนเสมอ เช่น ใจเต้นแรงขึ้น มือเย็น หรือเริ่มขมวดคิ้วแน่น ถ้าเราจับสัญญาณพวกนี้ได้เร็ว เราจะเริ่มรู้ว่าความหงุดหงิดกำลังจะมา ตัวอย่างนะคะ บางคน เวลารู้สึกไม่พอใจ จะเผลอกัดปากตัวเอง หรือพูดเสียงดังขึ้นโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณเริ่มรู้เท่าทันร่างกาย คุณจะเริ่มจัดการอารมณ์ได้ตั้งแต่ยังไม่ปะทุค่ะ ช่วงที่ สี่ การจัดการความคิดในหัว หลายครั้งที่เราหงุดหงิดไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มาจากความคิดที่เราเติมต่อในหัว ตัวอย่างนะแบบว่าเพื่อนพูดประโยคนึง เรากลับตีความว่าเขาประชด ทั้งที่เขาอาจไม่ได้ตั้งใจเลยอะสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี ไม่ใช่คำพูดเขา แต่เป็นการตีความของเราเอง ลองฝึกถามตัวเองก่อนโกรธทุกครั้ง ว่าสิ่งที่ฉันคิด มันคือความจริงแน่หรอ แค่ถามแบบนี้ สมองเราจะเริ่มหยุดคิดซ้ำในลูปอารมณ์ลบค่ะ
ช่วงที่ ห้า การเปลี่ยนพลังงานจากหงุดหงิดให้เป็นอย่างอื่น อารมณ์ทุกอย่างคือพลังงานค่ะ ถ้าเราหงุดหงิดแล้วเก็บไว้เฉยๆ มันจะค้างในตัวเรา แต่ถ้าเราเปลี่ยนช่องทางให้มันไหลออกอย่างเหมาะสม มันจะกลายเป็นพลังสร้างสรรค์ได้เลย เช่นแบบ เวลาโมโห ลองลุกขึ้นไปเดินเร็วๆ ออกกำลังกายเบาๆ หรือเปิดเพลงแล้วเต้นสักเพลงสองเพลง พอร่างกายได้ขยับ สมองเราจะหลั่งสารเอนโดรฟินที่ช่วยลดอารมณ์ลบลง ช่วงที่ หก การฝึกใจให้อ่อนโยนกับตัวเองและคนอื่น หลายคนขี้หงุดหงิด เพราะตั้งมาตรฐานสูงเกินไปกับตัวเองและคนรอบข้าง อยากให้ทุกอย่างเป๊ะ อยากให้ทุกคนเข้าใจเราเหมือนที่เราคิด แต่ความจริงคือ ไม่มีใครเข้าใจเราได้ทุกเรื่องหรอกค่ะ เช่นลองพูดกับตัวเองเบาๆว่า ไม่เป็นไร เราทำดีที่สุดแล้ว แล้วให้อภัยตัวเองทุกครั้งที่เผลอหงุดหงิด เพราะการให้อภัยตัวเองคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ค่ะ
ช่วงที่ เจ็ด ฝึกขอบคุณและมองสิ่งดีๆ รอบตัว คุณรู้ไหมคะว่า ความรู้สึกขอบคุณกับความหงุดหงิดไม่สามารถอยู่ในใจพร้อมกันได้เลย ถ้าเราฝึกขอบคุณบ่อยๆ ความหงุดหงิดจะค่อยๆ จางหายไปเอง ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น ขอบคุณที่วันนี้อากาศดี ขอบคุณที่ยังมีคนรักเรา ขอบคุณที่เรามีเวลานั่งพักตอนนี้ มันอาจดูเล็กน้อย แต่พลังของความรู้สึกดีๆ จะเปลี่ยนสมองเราให้มองโลกใจเย็นขึ้นค่ะ ช่วงที่ แปด การนอนหลับพักผ่อนและดูแลตัวเองให้เพียงพอ อย่ามองข้ามเรื่องพื้นฐานนะคะ คนที่หงุดหงิดง่ายส่วนใหญ่มักพักผ่อนไม่พอ กินข้าวไม่ตรงเวลา หรือเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัว การดูแลตัวเองให้เพียงพอคือพื้นฐานของอารมณ์ที่มั่นคง ถ้าร่างกายอิ่ม ใจเราก็จะนิ่งขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะ
ช่วงที่ เก้า การฝึกสมาธิหรือการอยู่กับปัจจุบัน สมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาเสมอไป คุณสามารถมีสมาธิได้ตอนล้างจาน ขับรถ หรืออาบน้ำ แค่รู้ตัวว่า ตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรอยู่ เมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน เราจะไม่หลงไปกับความคิดลบในหัว และไม่เอาอดีตหรืออนาคตมาทำร้ายอารมณ์ตอนนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะจากที่ฟังมาทั้งหมด นิสัยขี้หงุดหงิดไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัดนะคะ แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถเข้าใจและดูแลได้ คุณไม่ต้องเป็นคนใจเย็นที่สุดในโลก แค่ค่อยๆ รู้จักใจตัวเองมากขึ้นวันละนิด ก็เพียงพอแล้วค่ะ และจำไว้นะคะ การมีอารมณ์ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ มันแปลว่าเรายังเป็นมนุษย์ที่รู้สึกอยู่ ขอแค่เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง แม้ในวันที่เราไม่สมบูรณ์แบบที่สุด คุณเก่งแล้วนะ ที่ยังอยากเข้าใจตัวเองมากขึ้น ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ